สวัสดีสวีดัตครับท่านผู้ชม กลับมาอีกครั้งกับผม Zirdays 008 ZIRDAYS ZIRDAYS 008 นะครับท่านผู้ชม เช็คลำโพงนิดนึง เรียบร้อยลำโพงเปิดได้ยินกันชัดนะครับ ถ้าคุณถูกอกถูกใจในคลิปของผม เปิดเข้าไปรับชมรับดูกันได้ ถามบอกว่าพี่เซอร์เดย์นี่รถอะไร Swift Sport GR .4 542 แรงม้า 900 กิโลกรัมน้ำหนัก ขับเคลื่อนโดยระบบ FFTC นี่คือเทอร์โบเปล่าวะ FC จะลงเข้าชิงชัยใน World GT นี่ถือว่าไปอ่อยเลยนะ ทำสีมาใหม่ของเก่า ก็ดูฉุดฉาดอยู่แล้วนี่เรียบง่ายนิดนึง ก็ เฮ้ยมันเข้ามาตรงนี้แล้วไปเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่า เราคำนวณแล้วต่อให้เราไปแต่ง เราจะไปแต่งโตโยต้าอยู่ รุ่นหนึ่ง เพื่อไปแข่งนั่นแหละ เป็นคันต่อไปแล้วก็จะมีซูเปอร์เพิ่งซื้อมา แล้วก็เรื่องของเรื่องคือ ซื้อมาอีกหลายคันเลย ขอดูรถแป๊บหนึ่งแล้วกัน ดูหน่อยซื้ออะไรมาบ้าง ข้างบนน่ะไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวจะไล่ที่เพิ่งซื้อมาให้ดู เฟอร์รารี่คันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้แข่งสวิฟเพิ่งมา โฟกนี่ก็ด้วย ซูเปอร์18นี่ก็ตัวใหม่ สีเขียวเป็นจาคู่ รุ่นสำหรับการแข่งขันนี้เลย มันมีอีกตัวหนึ่งจะ PP น้อยกว่า ตัวนี้ เดี๋ยวต้องรอ Genesis XGR3 ก็ด้วย เปอร์โยอีกหนึ่งคัน ตามด้วย Hyundai อีกหนึ่งคัน แล้วก็ Mazda Atenza นี่ เป็นรุ่นรองจาก อีกตัวหนึ่ง นิดหน่อยเองนะ ใช้แข่งรายการนี้ได้ แล้วก็คันนี้รู้สึกจะเป็น Lexus ที่ทำมาเพื่อการแข่งรายการนี้เลยทีเดียว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไปมัดแตงอีกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะกลับไป เปลี่ยนสีมัน เราไปวิ่งมันเป็นรถ BGT อ่ะ โตโยต้าที่มีอยู่แล้วเป็นตัวนี้แหง่ ตอนนี้ผมขายรถได้แล้วด้วยเดี๋ยวเงินไม่พอไปขายรถทิ้งเล่น โตโยต้าที่มีอยู่เป็นตัวนั้น ทีนี้ ชมรอบคันคันนี้กันหน่อย ถ้ามันไม่ได้ทำมาเพื่อ GT มันไม่อย่างนี้นะครับข้างใน มันไม่แน่มันไม่ทำมาวิ่งแข่งกับเขา แม็กวงใหม่ ทำสีใหม่